ติผมไปผมต้องได้ชิมก่อน มีน้ำไหมมีน้ำแถมไหม
ทุเรียนทอด
มีทุเรียนทอดแถมไหม
สี่พู
สี่ภู
นัดสามภูหมื่นสาม
ประเด็นอ่ะกินฟรีไปพูนึงแล้ว
มือสั่น
มากก่อนหน้านี้เราเจอไปเท่าไหร่นะสามภูเท่าไหร่
หมื่นสามจ้า
เดี๋ยวมาดูว่าที่ตลาดอัยรานะครับสามภูเท่าไหร่
ร้านนี้เป้ชอบ
เฮ้ย เป้ชอบอีกแล้วเหรอม่อน
ไม่ชอบกลับเถอะพี่
เฮ้ยกลับเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนกลับมาก่อน
หมื่นสามหรือเปล่า
กลับ
สามเปล่า
หมื่นสามหรือเปล่า
กลับมาก่อนไม่มือสาม
สามเปล่านี่ทุเรียนเฮ้ยทุเรียนพี่
ทุเรียนเฮ้ยหลอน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 
ใจเย็นๆโห
หมื่นสามไหมเนี่ย
พอบอกว่าเป้ชอบทีไรแล้วเลิกลากันทุกคนเลยไม่หมื่นสาม
ทำไม
มันแสน
เฮ้ย
ใจเย็นๆเดี๋ยวก่อน
ไม่ขนาดนั้นม่อนไม่ขนาดนั้น
ไม่ขนาดนั้น
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาด
เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่กันที่หนูขอพูดหนูอยากพูด
อ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาด <coughs> ยะลา
อือหือนกขี้ใส่เลยทุกคนคืออะไร
โอ้ยเฉียวหัว
อยู่ตรงไหน
โอ้ยเฉียวหัวไปนิดเดียว
อยู่ตรงไหนอะ
<laughs> ตลาดอะไร
<coughs> ยะลา
ตลาดอัยรานะครับทุกคนก็คือมีทุเรียนเยอะมากก่อนหน้านี้เราเจอไปเท่าไหร่นะสามภูเท่าไหร่
หมื่นสามจ้า
เดี๋ยวมาดูว่าที่ตลาดอัยรานะครับสามภูเท่าไหร่นี่เลยมา
ปะ
นำเลยร้านนี้เป้ชอบอีกแล้วใช่ไหมม่อน
<laughs> ร้านนี้เป้ชอบค่ะ
เดือดร้อนอีกแล้วเดือด
เราอยู่กันที่ถนนทุเรียนนะคะ
น้องโดชอบกินทุเรียนไหม
สุดค่ะ
อ่า
นี่คือ
ชอบกินทุเรียน
อ๋อ
น้องบอกอย่าพา
เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ
อย่าพาหนูมาเดิน
ร้านนี้เป้ชอบอีกแล้ว
มาโดนหมื่นสามนะ
ร้านนี้เป้ชอบบอกได้เลยว่า
ให้ดู
เป็นไง
ไป
พวกเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะเป้ชอบ
โอ้โห
ชอบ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 
อาจจะชอบก็ได้รอบเนี้ย
เป้เป้ชอบเมื่อไหร่เนี่ยเดือดร้อนเมื่อนั้นนะ
รอบนี้อาจจะชอบ
ไม่
วันนี้จะกินทุ
ก็ได้
ไม่หมื่นสามใช่ไหมไม่หมื่นสาม
ทุเรียนอะไร ทุเรียนอะไร
ชอบหลายสายพันธุ์เลยอ่ะ
เดี๋ยวต้องดูนะ
หนูชอบพันธุ์นี้หนูชอบจิ๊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 บ
<laughs> นกกระจิบนกกระจิบ
อันนี้เนี่ยลองลอง
นกกระจิบ นี่เลยนะฮะเต็มเลยนะ
เขามีทั้งพวงมณีนกกระจิบ ชะนีอุ้ยมีหลายสายพันธุ์มากหมอนหมอนทองก็มี
อ่ะเลือกเลยเลือกเลยให้เป้เลือก จากที่เราเคยกินมาสามภูหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาทใช่ไหม
อะไรนะสามสามภูเท่าไหร่นะ
ราคาโคตรเป๊ะ หนึ่งสามห้าเจ็ดห้า
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาท เดี๋ยวจะมาดูที่นี่นะฮะตลาดอัยราสามภูจะเท่าไหร่
ที่นี่ผมขอ
พรีเมียมเกรดเอด้วยนะ
ไม่เกินร้อยได้
เอเอเอ
รับประกันเนื้อด้วย
เอเอ
เฮ้ย
สนใจไหม
นี่อันนี้รับประกันเนื้อด้วยใช่ไหมครับ ไม่อร่อยคืนได้
ละร้อย ละร้อยเปล่า
อันนี้คือมาให้เลือกเนื้อนะคะ
เรียวเนื้อไม้เลือกแล้วนะ
เรากำลัง test เหมือนกำลังแบบ test พวกเครื่องประดับอะแต่จริง
โอ้นี่เนื้อ อันนี้เนื้อดีเลย
test ของกินข้าวทอง
อันนี้เนื้อดีเลย
ไอ้ดูไปให้ชิม
ถ้าแกะให้ชิมก่อน
ใช่พี่ชิมแล้ว
อ่าใช่ปกติผมไปผมต้องได้ชิมก่อน มีน้ำไหมมีน้ำแถมไหม
ทุเรียนทอด
มีทุเรียนทอดแถมไหม
ชิมเอ้ยชิมเหรอชิมเหรอครับ
ชิมชิมชิมก่อน
ชิมชิมโอเคโอเคอยู่ใช่ไหม
เดจาวู
อือ
เดี๋ยวจะอุ๊ย
มาก
หือ
ไงพี่
ไอ้ทรงเนี้ยเดจา
เป็นไง
อื้อหือ
วูมาก
อ่ะ
เฮ้ยอร่อยมากอันนี้คือเนื้อละมุนมากนะ
ทำอะไรคะ
อันนี้หมอนทอง
อืม
อือหือโดนนี้ของโดนนี้ของโดนนี้จับเนื้อได้ไหม
อ่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้ได้ได้
อ่านี่
ได้ไหมได้ไหม
ได้มาแล้วนะครับทุกคน สี่พูเดี๋ยวมาดูว่าราคาเท่าไหร่นะครับผมพี่ชั่งเลย ชั่งตรงนี้เลย
สีฟูราคาเท่าไหร่เรามาดูกันนะ
เรียงเรียงจำภูไว้ของคุณม่อนนะถือไว้อะ
สี่พูม่อนเอามา
ของผมเท่าไหร่ดีวะ
สี่พูสี่พู
อุ้ยนี่ใหญ่จังของใครอ่ะ
ของพี่
อันยาว
ขอเม็ดนึง
มา
ของเรา
นะ
สี่พูสี่พู
คุณ
ฮะ
บอกออก
ม่อนโหลเอ้ยคุณ
ยังไม่ถ่าย
ฮะ
ฮะ
เท่าไหร่นะ
หนึ่งพันหกสิบสี่บาท
สีฟูนี้
กี่พูกี่พู
สี่ภู
หุย
หนึ่งพันหกสิบสี่บาท
แล้ววันนั้นสามพู
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
หุย หุย
ไอไออันนี้สี่ภู
อันนี้
สี่พู
นะสามภูหมื่นสาม
ประเด็นอ่ะกินฟรีไปภูนึงแล้วน้องโด
มือสั่น แล้วทำไมของหนูทำไมมันดูเยอะวะของพี่อันไหนวะ
โอ้ยนี่ทุกคนดู
ของคุณอันนี้
ดูเม็ดเล็กมาก
นี่ไง
สวยอาทิตย์นิดมาก
เม็ดสีดำแบบนี้คือเม็ดแก่นะ
อวบอวบ
โอ้โหเนื้อแบบเดี๋ยวลองชิมนะเดี๋ยวลองชิม
อ่ะ อ่ะของ
โอ้
อ่ะเดี๋ยวลองเทสดูนะ
รสชาติ
มันทั้งหวานทั้งหอมนะอร่อยไหมโด
สุดๆหอมมาก
อร่อย โอ้ คุณ ร้านนี้ไปชอบปะเนี่ย
ถ้าหลังหลังสงกรานต์อะจะอร่อยกว่านี้อีก
อะไรนะพี่เขาบอกให้กินฟรีอีกแล้วอืม
หลังสงกรานต์
หลังสงกรานต์กินฟรี
ไม่ใช่หลังสงกรานต์เขาบอกว่าจะมาเยอะกว่านี้แล้วอร่อยกว่านี้เพราะเป็นหน้าเขาฤดูเขา
ตอนนี้เฮ้ยแต่แต่นี่ทุเรียนแก่มากนะอันนี้ฉีดยาไหม ไม่ไม่ได้ฉีดเข็มเดียวนะสองเข็ม
เป็นโควิด
อร่อยอร่อย หืมแต่ มันหอมอร่อย
และหลายและหลายคนอาจจะเห็นว่าปูเป้กินทุเรียนไม่ค่อยลงใช่ไหมคะ
วันนี้กินให้ดูเลยเต็มเต็มภูเลย
วันนี้ วันนี้กินให้ดูแล้วว่ากินลงแล้ว
อือหือ
ทุเรียนทุเรียนมาแล้วอันนี้ของผม
นี่
ปากตรงนี้นะฮะ
ดูหน่อยดิ
เฮ้ยพวกคุณกินแล้ว
ปูพันหก
กินแล้วไม่นึกถึงหน้าผู้จัดการบ้างเหรอผู้จัดการดูอยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
มองมองหน้าผู้จัดการหน่อยดิจ๊ะเอ๋ดูอยู่ใช่ไหม
ไลน์นะเรา
วันนั้นหมื่นสามวันนี้มากินเองพันหกสี่
ไลน์ไลน์ไลน์
จนจนติงตอง
จริง
อืม
เฮ้ย
เฮ้ยเดจาวูอีกแล้ว
แถบน้ำ
ขอบคุณค่ะ
แถบน้ำอีกแล้ว
มาอย่างนี้แล้วก็
จุกเลย
เลยปะ
สุดกอดสุดกอด
อุ้ย คำสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด
มาได้นะร้านเฮียสันติ
ร้านนี้แป้ชอบ
อุ้ย หลอนเลย
ทุกคนชอบไหมโดชอบ
เฮ้ยร้านนี้ชอบชอบพี่ชอบด้วยผ่านผ่านผ่าน
ผ่านเนาะผ่าน เออ พี่ปอน
ฮะ
เป็นยังไง รสชาติคุ้นๆไหม
รสรสชาติก็คือทุเรียนเหมือนกันนะตามตามความรู้สึกพี่คือทุเรียนเหมือนกันอร่อยหอม ไม่ไม่ไม่ต่างกันนะต่างกันอย่างเดียวคืออะไรรู้ไหม
ราคา
หมื่นสามกับพันหกสิบ
คุณม่อนเหมือนไหม
ทำไมไม่พามาตั้งแต่วันนู้นทำไมทำไม
ทำไมเป้ไม่ชอบร้านนี้ตั้งแต่แรก
ถูกต้อง
โอเคทุกคนก็คือใครชอบแบบไหนก็แบบนั้นนะครับแล้วก็ถ้ามีทุนทรัพย์ประมาณไหนก็ ไปประมาณนั้นนะครับเพราะสุดท้ายแล้วมันก็คือ
ทุเรียน
ทุเรียน
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ และที่สำคัญนี่รอบนี้นะปูเป้ได้เอาไปฝากผู้จัดการปูเป้แล้วนะคะ
<laughs>
หนูสามภูไม่ได้
จริงๆจริงๆแล้วมันมันไม่ใช่แค่ร้านนี้เป้ชอบนะใช่ไหม
ไม่ใช่หมื่นสามนะ ใช่ถนนทุเรียนนี้เป้ชอบค่ะ ที่ตลาด
ตลาดอะไร
<coughs> ยะลา
ไอยราโอเค
โอเคค่ะ
มาได้เลยนะครับทุกคน
ค่ะใช่ก็ที่สำคัญคือทุเรียนแบบว่าเนื้อดีหมดเลยนะคะ แล้วก็อร่อยหมด
ใครอยากกินทุเรียนก็มาที่ตลาดไอยราได้เลยนะครับทุกร้านเลยเข้าไปชิมได้เลยราคาไม่แพงนะครับแล้วก็นี่ดู นี
บ๊ายบายหน่อยค่ะบ๊ายบาย
่บ๊ายบายได้เลยฮะ มาได้ทุกร้านใช่ไหมอร่อยทุกร้านใช่ไหมครับ อร่อยทุกร้านนะครับที่
ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้ทางนี้
ตลาดไอรานะฮะ
ทางนี้
ร้านนี้ด้วยอ่ะ ร้านนี้ร้านอะไรครับ
นี่พี่เขาเชิญเข้ามา
ร้านน้องแอลตลาดไอยรานะครับ กินไม่ไหวแล้วนะ
แม่ค้าที่นี่น่ารักมากเลยอ่ะให้ชิมทุกร้านเลยอ่ะ
อยากกินทุเรียนต้องมาที่ตลาด
ไอยราครับ
โอเค
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ โอ้ย
เดี๋ยวให้ชิมอีกแล้ว
ให้ชิมอีกแล้ว
โอ้โห
อุ้ยเดี๋ยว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 ให้ชิมอีกแล้วอุ้ยน่ารักมาก
พาไปทำ
กว่าจะถึงที่จอดรถทุกคน อันนี้คืออะไรครับพันอะไรครับ หมอนทองขีดเท่าไหร่ครับ
ขีดละแปดสิบบาท
แปดสิบบาท
เข้า
มา
โอ้โหนี่มันเนื้อมันเหนียวขนาดนั้นเลยนะ
นี่นี่ขอบคุณครับ
โอ้โห
กว่าจะถึงรถผมบอกเลยผมบอกเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอลองเทสหน่อยครับ
อันนั้นนะครับ
โอเคครับทุกคนถ้าเกิดอยากกินทุเรียนก็มาที่ตลาดไอยรานะครับอร่อยทุกร้านเดินไปได้เลยแม่ค้าใจดีด้วยแล้วก็ราคา
อืม
จับต้องได้ว่างั้นเถอะมีทุกสายพันธุ์ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน
พี่เปาเอาอีกไหม
นี่ช่องปูเป้เกษดินแล้วก็
บ๊ายบาย
Ophaphoom Channel ฝากด้วยครับทุกช่องเลยบ๊ายบาย
อร่อยทุกคนอร่อยมาก
ร้านนี้เป้
ชอบชอบ
เป้ชอบผมไปแล้วนะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ